เมืองผักหวาน อุทยานวังใหญ่ น้ำใสไหลหลาก มากด้วยปูปลา ประเพณีล้ำค่า ภูผาป่าสมบูรณ์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ภูมิใจนำเสนอ หมู่บ้านคำน้อยใหม่ไทยเจริญ หมู่ที่ แปด ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอวังสามหมอ สามสิบเจ็ด กิโลเมตร ประกวดกิจกรรมเชิดชูเกียรติ และเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็น เป็นสุข บ้านคำน้อยใหม่ไทยเจริญ หมู่ที่ แปด ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี มีจำนวนครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริงตามจปท สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด ครัวเรือน ประชากรที่อาศัยอยู่จริง สามร้อยสี่สิบสอง คน ชาย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน หญิง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน ประชาชนมีอาชีพหลักได้แก่ การเกษตร ค้าขาย อาชีพรอง รับจ้างทั่วไป โดยการนำของนายนิยมทิพโชติ ผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้นำกลุ่มองค์กร และชาวบ้าน ได้สืบทอดเจตนา และร่วมมือในการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม และสามารถเป็นต้นแบบให้กับหมู่บ้านชุมชนอื่น ดังนี้ ด้านการดำเนินชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นรูปธรรม หมู่บ้านคำน้อยใหม่ไทยเจริญ ยึดหลักการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า มาประยุกต์ใช้ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ด้านการลดรายจ่ายในครัวเรือน มีการปลูกพืชผักสวนครัวตามโครงการ ปลูกพืช ปลูกผัก ปลูกรักกับพอชอ การเพาะเห็ด การเลี้ยงไก่ไข่ เพื่อบริโภคในครัวเรือน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ในสถานการณ์โรคระบาดโควิด สองพันสิบเก้า โดยนายนิยมทิพโชติ และคณะกรรมการหมู่บ้าน ประธานคณะขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลผาสุก ได้ส่งเสริม สนับสนุนให้ชาวบ้านมีการปลูกพืชผักสวนครัว ด้านการเพิ่มรายได้ในครัวเรือน บ้านคำน้อยใหม่ไทยเจริญ ประกอบอาชีพทำการเกษตรเป็นอาชีพหลัก และอาชีพดั้งเดิม ชุมชนมีรายได้หลักจากการจำหน่ายข้าว ยางพารา และมันสำปะหลัง มีการรวมกลุ่มต่างๆขึ้นในหมู่บ้าน ได้แก่ กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง เพื่อเป็นทุนสำหรับคนในหมู่บ้าน กู้ยืมไปเพื่อประกอบอาชีพ กองทุนแก้ไขปัญหาความยากจน ยืมไปเพื่อประกอบอาชีพ ด้านการเรียนรู้ชุมชน มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชน เป็นสถานที่พบปะ พูดคุย จัดเวที และให้ความรู้สำหรับคนในชุมชน และผู้ที่สนใจทั่วไป มีการบริหารจัดการโดยชุมชน นอกจากนั้นยังมีจุดเรียนรู้ในหมู่บ้าน ได้แก่ จุดเรียนรู้ด้านการปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงปลา และการเพาะเห็ด ด้านการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บ้านคำน้อยใหม่ไทยเจริญ มีพื้นที่แหล่งน้ำชุมชนจำนวน แปด ไร่ พื้นที่บางส่วนเป็นลักษณะภูเขาน้อยใหญ่ มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ มีการดูแลบริหารจัดการโดยคนในชุมชน มีการปลูกป่าชุมชน มีการปล่อยปลาร่วมกับกรมประมงเป็นประจำทุกปี และชุมชนได้อาศัยเป็นแหล่งหากินในการดำรงชีวิต ซึ่งนับได้ว่าพื้นที่ในหมู่บ้านแห่งนี้ เป็นครัวชุมชนที่ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ และร่วมกันดูแลรักษาเป็นอย่างดี มีการคัดแยกขยะครัวเรือน ก่อนที่จะนำไปบริหารจัดการโดยเทศบาลตำบลผาสุก ด้านการเอื้ออารี คนในชุมชนมีความรัก ความสามัคคี โดยมีวัดโชติธรรมวาส เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านของคนบ้านคำน้อยใหม่ไทยเจริญ มีการจัดกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา การจัดงานบุญเบิกบ้านเป็นประจำทุกปี บุญประทายข้าวเปลือก การเลี้ยงปู่ตา มีการพัฒนาหมู่บ้านและดูแลกิจกรรมสาธารณประโยชน์ มีการมอบของอุปโภคบริโภค ดูแลผู้เสี่ยงสูงจากโรคติดต่อโควิด สิบเก้า โดยได้รับความร่วมมือจากคนในชุมชนเป็นอย่างดี ด้านการบริหารจัดการหมู่บ้าน บ้านคำน้อยใหม่ไทยเจริญ มีผู้นำชุมชนที่มีความเข้มแข็ง มีการแบ่งภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ และทุกคนตระหนักในหน้าที่ของตนเป็นอย่างดี หมู่บ้านมีการจัดเวทีประชาคมเป็นประจำทุกเดือน เพื่อร่วมรับฟังข้อข้าราชการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนในชุมชน ซึ่งที่ประชุมใช้เวทีทุกเดือนในการแก้ไขปัญหา และประสานความร่วมมือในการแก้ไขปัญหากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การวางแผนปฏิบัติงานในระดับหมู่บ้าน ในการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด อาชญากรรม การส่งเสริมการดำเนินงานของอาสาสมัครสาธารณสุขมูลฐาน หรือ อสม มีกิจกรรมการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออก เฝ้าระวังและรณรงค์ประชาสัมพันธ์โรคระบาดโควิด สองพันสิบเก้า จากการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้หมู่บ้านคำน้อยใหม่ไทยเจริญ มีความรัก ความผูกพัน ความสามัคคี โดยการร่วมมือกันพัฒนาหมู่บ้าน ชุมชน ซึ่งสามารถเป็นต้นแบบและเป็นความภาคภูมิใจ ในการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ที่เกิดจากการระดมความคิด และการร่วมมือจากคนในชุมชนอย่างแท้จริง กลุ่มทอผ้า บ้านสุมณฑาผ้าทอมือ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ก่อนจะตั้งเป็นบ้านสุมณฑานี้ คนในชุมชนส่วนใหญ่ อพยพย้ายถิ่นฐานมาจากอำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี เป็นชนเผ่าภูไทยที่มีความชำนาญในการทอผ้า ที่เป็นเอกลักษณ์โดยสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น โดยเริ่มแรกมีวัตถุดิบการทอผ้ามาจากไหม ซึ่งมีวิถีชีวิตที่สตรีสมัยก่อนจะต้องผูกมอนเลี้ยงไหม และการเข็นฝ้าย ซึ่งสตรีภูไทยก่อนออกจากเรือน จะถือเป็นเครื่องสมมาที่มอบให้ญาติฝ่ายชาย และเป็นการทอเพื่อใช้ในครัวเรือน เป็นการบ่งบอกถึงสถานะทางสังคม ที่สะท้อนออกในการแต่งกายของสตรีภูไทยในอดีตจนถึงปัจจุบัน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ประชาชนบ้านสุมณฑาผ้าทอมือ ได้มีโอกาสรับเสด็จ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี พระพันปีหลวง ณ ศูนย์ศิลปาชีพบ้านนาตาดนาโปง ตามโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูธรรมชาติ อุทยานภูผาหัก โดยแรกเริ่ม กลุ่มได้เริ่มทอผ้าไหมและการย้อมผ้า สีจากธรรมชาติ โดยมีจำนวนสมาชิก เก้า คน แต่ด้วยต้นทุนการผลิตที่สูง ทางกลุ่มจึงเปลี่ยนวัตถุดิบในการทอผ้า เป็นเส้นใยจากฝ้ายประดิษฐ์ ที่มีต้นทุนการผลิตที่ถูกกว่า และเป็นที่นิยมของตลาด ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โครงการศิลปาชีพจึงจัดสรรงบประมาณลงมาให้ผลิตผ้า ประเภทผ้าฝ้าย ชนิดผ้าขาวม้า และผ้ามัดหมี่ โดยมีจำนวนสมาชิก สิบห้า คน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวังสามหมอ จึงได้จัดโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพกลุ่มสตรี จากงบประมาณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อต่อยอดการทอผ้า จึงทำให้มีสมาชิกสนใจเข้าร่วมมากขึ้น เป็นจำนวน สามสิบ คน ในปัจจุบัน ทางกลุ่มสุมณฑาผ้าทอมือ ได้พัฒนาการทอผ้าให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยได้เข้าร่วมรับพระราชทาน ลายผ้าของเจ้าฟ้าสิริวัณวลี และผ้าขีดลายนารีรัตนราชกัญญา นำมาออกแบบลายผ้า เพราะเป็นที่นิยมในหน่วยงานราชการและประชาชนทั่วไป ปัจจุบันประธานกลุ่ม นางบุญเกิดคำโสภา ได้มีแนวคิดที่จะรวบรวมรายได้ก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์ ซึ่งอยู่ภายใต้ภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งพัฒนากรประจำตำบลได้ให้คำแนะนำเพื่อประกันความเสี่ยง ทำให้กลุ่มเกิดความรักสามัคคีกันมากขึ้น และให้สมาชิกกู้ยืมในอนาคต เป็นทุนหมุนเวียนในกลุ่ม ทำให้กลุ่มเกิดความเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป จากการดำเนินงานของกลุ่มสุมณฑาผ้าทอมือ ทำให้บ้านสุมณฑามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และได้อนุรักษ์ภูมิปัญญา ประเพณีดั้งเดิม และทำให้คนรู้จักมากขึ้น จากบ้านไกลปืนเที่ยง หมู่บ้านติดภูเขา ซึ่งยากลำบากต่อการเข้าถึง บัดนี้ กลุ่มสามารถเป็นต้นแบบ เป็นความภาคภูมิใจในอำเภอวังสามหมอ จากความเข้มแข็งของกลุ่ม ที่เกิดจากความร่วมมืออย่างแท้จริง